สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัฐชาวีวานิสุรางค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลายไม่ได้มีแค่หน้าจอ TNN ช่อง 16 เท่านั้นนะคะประเด็นที่เราจะนำเสนอกันในวันนี้ค่ะเริ่มต้นมีข้อมูลมาฝากกันว่าจะมีอาหารวิตามินและยาอะไรบ้างที่เราไม่ควรจะกินคู่กับกาแฟนอกเหนือจากนี้นะคะจะพาไปติดตามข้อมูลเรื่องราวที่น่าสนใจจากหลักสูตรสุนทรียศาสตร์และศิลป์สำหรับผู้บริหารระดับสูงพักสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้าทยอยมาติดตามรายละเอียดในแต่ละประเด็นไปด้วยกันค่ะ
หลังจากที่สถานการณ์โควิด -19 คลี่คลายและภาวะเศรษฐกิจกลับมาฟื้นตัว ส่งผลทำให้ประชาชนส่วนใหญ่หันมาให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพเป็นอย่างมาก เพื่อให้ห่างไกลจากโรค และลดการพึ่งพาการใช้ยา เน้นการป้องกันมากกว่าการรักษา และนี่ก็คือเป้าหมายหลักสำคัญของการอบรม หลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัล หรือไฮด้าที่นำมาใช้อย่างต่อเนื่อง และมุ่งเน้นเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารด้านการดูแลสุขภาพแบบศาสตร์องค์รวมออกไปสู่สาธารณชน ในช่วงที่ผ่านมาหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัลหรือไฮด้าได้มีการเปิดการอบรมศาสตร์การดูแลสุขภาพแบบองค์รวมจำนวน 2 รุ่น มีผู้บริหารระดับสูงทั้งของหน่วยงานภาครัฐ เอกชน สื่อมวลชน ให้ความสนใจเข้าร่วมการอบรมกว่า 200 คน เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมได้นำความรู้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน และเพื่อส่งเสริมการดูแลสุขภาพแบบศาสตร์องค์รวมอย่างต่อเนื่อง ทางหลักสูตรเตรียมเปิดการอบรมไฮด้ารุ่นที่ 3สำหรับหลักสูตรไฮด้ารุ่นที่ 3 ได้เปิดรับสมัครแล้ว เป็นการเรียนรู้ศาสตร์การแพทย์แผนใหม่ โดยนำจุดเด่นของแต่ละศาสตร์มาประยุกต์เข้าไว้ด้วยกัน นั่นคือแพทย์แผนปัจจุบัน แพทย์แผนไทย แพทย์แผนจีน แพทย์ดุลยภาพบำบัด และแพทย์ตามแนวธรรมชาติบำบัด เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรม ได้มีความรู้ที่ทันสมัยในการดูแลสุขภาพ และสามารถนำองค์ความรู้นี้ไปดูแลสุขภาพตนเอง ครอบครัว และช่วยเหลือสังคมต่อไป
ขอบคุณค่ะแม่
ต้นก็ทำงานมานานแล้ว ต่อก็เรียนจบแล้วก็มีงานทำแล้ว แม่ว่าเราลองดูบ้านใหม่สักหลัง ดีกว่าเช่าบ้านเขาอยู่อะดีไหมลูก
ธนาคารอาคารสงเคราะห์เราใส่ใจความสำคัญของการมีบ้าน เราจึงออกแบบสินเชื่อบ้าน รวมถึงให้คำแนะนำเพื่อตอบโจทย์ทุกความต้องการ ให้ความฝันในการมีบ้านของคนไทยได้กลายเป็นจริง ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทำให้คนไทยมีบ้าน
คนสมัยนี้เขาออมด้วยการใช้ ใช้เพื่อหาเงิน
คุณย่าครับ
ใช้เพื่อคนอื่น
ผมจะชวนคุณย่าไปเที่ยวครับ ฮะ
แต่อย่าลืมว่าใช้เท่าไหร่ออมไว้ 10%
ออมเงินของคุณกับสลากออมสินพิเศษ 2 ปี ออมได้ทั้ง 2 รูปแบบทั้งดิจิทัลและใบสลาก ฝากตั้งแต่ 2 ธันวาคม 2566 ถึง 31 มกราคม 2567 ลุ้นรางวัลมูลค่ารวม 80 ล้านบาท ออมให้ได้ 10-30% เพื่อลดความเสี่ยงยากจน
พุทธปัญญาภิรมย์สัปดาห์นี้พลตรีวันชนะสวัสดี มีเรื่องราวน่าสนใจมาให้ติดตามกันค่ะ
จริงๆแล้วการดำเนินชีวิตของเราอ่ะมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของธรรมะเสมอมันหลีกหนี ไม่ได้เลย
แล้วมาเรียนรู้ศัพท์คำคมภาษาจีนกันสักนิด ต่อด้วยสารธรรมน่าคิด โดยพระอาจารย์ดุษฎี 6:30 ถึง 7 โมงเช้าวันเสาร์อาทิตย์นี้ทาง TNN ช่อง 16 นะคะ
ภาวะมีบุตรยาก ปัญหาชวนปวดใจของคนอยากมีลูก แก้ไขได้ด้วยนวัตกรรมทางการแพทย์ รู้จักการทำอิกซี่ ตัวช่วยชั้นดีที่ทำให้มีลูกได้ง่ายขึ้น 8 อาหารบำรุงครรภ์ที่คุณแม่ต้องกินเพื่อให้ลูกน้อยแข็งแรง ติดตามเรื่องราวทั้งหมดได้ในรายการ TNN Health
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ 2 ของรายการคนหลังข่าวกับการติดตามข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพค่ะ คุณผู้ชมขาตามที่เราทราบนะคะ วิธีการในการดูแลสุขภาพให้ดีเนี่ยมีหลายอย่างมีหลายปัจจัยหนึ่งในนั้นคือการเลือกกินอาหารที่ดีที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนั่นเองค่ะ แล้วถ้าเกิดยิ่งเรากินอาหารรวมทั้งดื่มเครื่องดื่มที่มีฤทธิ์เสริมกัน แล้วก็ยิ่งดีต่อสุขภาพไปกันใหญ่ แต่ในทางกลับกันก็มีอาหารและมีเครื่องดื่มรวมถึงยาและวิตามินบางอย่างที่เราไม่ควรกินคู่กัน วันนี้ขอเอาใจคนที่รักกาแฟหน่อยค่ะ ชื่นชอบในการดื่มกาแฟเป็นชีวิตจิตใจ คุณต้องทราบข้อมูลนะ ว่ามีวิตามินมีอาหารรวมถึงยาอะไรบ้างที่ไม่ควรจะกินคู่กับกาแฟ ลงมาติดตามในรายละเอียดด้วยกันค่ะ
สำหรับคนที่ดื่มกาแฟเป็นประจำอาจไม่เคยรู้ว่ามีอาหารบางชนิดที่ไม่ควรกินคู่กับกาแฟ มาดูกันว่าที่ผ่านมาเราเผลอดื่มกาแฟคู่กับอาหารที่ไม่ควรกินคู่กันมีดังนี้ อาหารที่มีธาตุเหล็ก เราไม่ควรดื่มกาแฟพร้อมกับกินอาหารที่มีธาตุเหล็ก เพราะสารแทนนินในกาแฟจะทำให้การดูดซึมธาตุเหล็กที่ไม่ใช่ฮีม เช่น ธาตุเหล็กที่ได้จากอาหารประเภทพืชผักข้าว ถั่วเมล็ดแห้ง ไข่แดง หรือนมลดลงมาก หากต้องการให้ร่างกายดูดซึมธาตุเหล็กได้ดีขึ้น แนะนำให้กินอาหารที่มีวิตามินซีและวิตามินเอสูงคู่กัน เช่น ผลไม้รสเปรี้ยว มะละกอ มะม่วงสุก ไข่ ฟักทองเป็นต้น แอลกอฮอล์ กาแฟกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นสิ่งที่ไม่ควรกินคู่กัน เนื่องจากทั้งคาเฟอีนและแอลกอฮอล์มีฤทธิ์กระตุ้นการทำงานของหัวใจ ขับปัสสาวะ หากกินพร้อมกันจะยิ่งเสริมฤทธิ์ดังกล่าวมากขึ้น อีกทั้งอาจทำให้เมาหนักกว่าเดิมอีกด้วย นอกจากอาหารและเครื่องดื่มยังมีวิตามินและยาบางชนิดที่ไม่ควรกินร่วมกับกาแฟ เพราะอาจก่อให้เกิดผลข้างเคียงบางประการเช่น แคลเซียมในรูปแบบอาหารเสริม คนที่คิดจะกินอาหารเสริมแคลเซียม เพื่อทดแทนแคลเซียมที่ขาดหายไป แต่ดันดื่มกาแฟไปพร้อมกับแคลเซียม อาจได้แคลเซียมเข้าสู่ร่างกายน้อยกว่าปริมาณที่ควรจะได้ เนื่องจากคาเฟอีนในกาแฟจะไปขัดขวางการดูดซึมแคลเซียมของร่างกาย อีกทั้งมีฤทธิ์ขับปัสสาวะทำให้ปัสสาวะเยอะกว่าเดิม ซึ่งจะส่งผลให้เกิดการขับแคลเซียม ดังนั้น แนะนำให้กินอาหารเสริมแคลเซียมตอนท้องว่าง และควรเว้นห่างจากกาแฟอย่างน้อย 2 ชั่วโมง เลี่ยงการกินกาแฟพร้อมแคลเซียมจะดีกว่า วิตามินชนิดต่างๆ โดยเฉพาะวิตามินชนิดที่ละลายในน้ำเช่น วิตามิน B วิตามิน B รวมวิตามิน C ซึ่งหากกินกับกาแฟก็อาจทำให้วิตามินที่กินเสริมเข้าไปถูกขับออกมาทางปัสสาวะได้เร็วและมากขึ้นได้ เพราะคาเฟอีนในกาแฟก็มีฤทธิ์ขับปัสสาวะ ฉะนั้นหลังดื่มกาแฟแล้วจึงมักรู้สึกปวดปัสสาวะบ่อยๆ เช่นเดียวกับวิตามินที่ละลายในไขมัน เช่น วิตามินดีก็ไม่ควรกินพร้อมกับกาแฟ หรือเครื่องดื่มคาเฟอีนเช่นกัน เนื่องจากคาเฟอีนอาจไปยับยั้งการดูดซึมวิตามินดีของร่างกายได้ ดังนั้นหากจะกินวิตามินใดๆ แนะนำให้กินคู่กับน้ำเปล่าจะดีกว่า ยาคุมกำเนิด กาแฟกับยาคุมกำเนิด หรือยาคุมฉุกเฉินเป็นสิ่งที่ไม่ควรกินคู่กัน เนื่องจากยาคุมกำเนิดอาจออกฤทธิ์ให้ร่างกายขับคาเฟอีนออกไปได้ช้ากว่าเดิม ทำให้คาเฟอีนจากกาแฟอยู่ในร่างกายได้นานขึ้น ซึ่งอาจส่งผลให้มีอาการข้างเคียงจากคาเฟอีนมากขึ้นตามไปด้วย โดยอาการข้างเคียงที่ว่าก็ขึ้นอยู่กับความไวต่อคาเฟอีนของแต่ละคน เช่น บางคนอาจมีอาการตื่นตัวมากขึ้น ใจสั่น ปวดหัวมากขึ้น นอนไม่หลับ หรือหัวใจเต้นเร็วได้ ดังนั้นหากต้องการกินยาคุมกำเนิด ก็ควรกินคู่กับน้ำเปล่าจะดีที่สุด ยาขยายหลอดลม ไม่ควรกินคู่กับกาแฟ หรือเครื่องดื่มและอาหารที่มีคาเฟอีน เนื่องจากทั้งคาเฟอีนและตัวยาชนิดนี้มีฤทธิ์กระตุ้นหัวใจ เพิ่มการตื่นตัวของร่างกาย หากกินคู่กันอาจยิ่งเสริมความรุนแรงของผลข้างเคียงให้มากขึ้นได้ และอาจส่งผลให้เกิดอาการใจสั่น หัวใจเต้นผิดจังหวะ ยาในกลุ่มต้านเชื้อราที่อาจไปขัดขวางการขับคาเฟอีนออกจากร่างกาย ซึ่งอาจทำให้ฤทธิ์คาเฟอีนตกค้างอยู่ในร่างกายนานขึ้น จึงเพิ่มความเสี่ยงได้รับผลข้างเคียงจากคาเฟอีนได้มากขึ้นตามไปด้วย ยารักษาโรคเบาหวาน คาเฟอีนส่งผลต่อระดับน้ำตาลในเลือดได้ทั้งแบบทำให้เพิ่มขึ้นหรือลดลง ส่วนยารักษาโรคเบาหวานส่วนใหญ่จะส่งผลให้ระดับน้ำตาลในเลือดลดลงอยู่แล้ว ดังนั้นการดื่มกาแฟร่วมกับยาเบาหวาน ก็อาจทำให้ประสิทธิภาพของยารักษาโรคเบาหวานเปลี่ยนแปลงไป ยารักษาจังหวะการเต้นของหัวใจผิดปกติ หรือการปวดเรื้อรัง หากกินพร้อมกับกาแฟ ก็อาจทำให้ฤทธิ์ของคาเฟอีนอยู่ในร่างกายได้นานขึ้น เสี่ยงให้มีอาการจากผลของคาเฟอีนมากขึ้น เช่น อาจทำให้นอนหลับยาก หัวใจเต้นเร็ว วิตกกังวลเป็นต้น นอกจากนี้ไม่ว่ากาแฟ หรือเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนชนิดอื่นๆ อย่างเครื่องดื่มชูกำลังน้ำอัดลม ก็ไม่ควรดื่มพร้อมกับยารักษาโรคใดๆ เพราะคาเฟอีนในเครื่องดื่มเหล่านี้อาจส่งผลเสีย ทำให้เกิดอาการใจสั่น ปวดหัว คลื่นไส้ อาเจียน หรือมีผลต่อปริมาณยาที่ร่างกายได้รับ เช่น ความสามารถในการดูดซึมยาลดลง ไม่ได้ผลการรักษาที่ควรได้ หรืออาจเพิ่มความเสี่ยงการเกิดพิษจากยาเป็นต้น ดังนั้น ควรกินยากับน้ำเปล่าจะดีที่สุด หรือถ้าต้องการดื่มกาแฟ ก็ควรเว้นระยะห่างจากการกินยาไปสัก 2-4 ชั่วโมงจะดีกว่า นอกจากนี้กาแฟยังอาจไม่เหมาะกับอาการเจ็บป่วยบางประเภท มาดูกันว่าป่วยโรคอะไรบ้าง ที่ควรเลี่ยงกาแฟ เริ่มด้วยโรคนอนไม่หลับ เป็นที่รู้กันดีอยู่แล้วว่ากาแฟมีคาเฟอีนที่ทำให้รู้สึกตื่นตัว ดังนั้นคนที่มีอาการนอนไม่หลับเรื้อรัง ก็ควรหลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟ โดยเฉพาะในช่วงหลัง 14 นาฬิกาเป็นต้นไป ตามมาด้วยความดันโลหิตสูงที่ควบคุมอาการไม่ได้ กาแฟมีทั้งคาเฟอีนและสารกลุ่มไดเทอร์พีน ซึ่งมีฤทธิ์เพิ่มการทำงานของหัวใจ ทำให้หลอดเลือดหดตัว ส่งผลให้ความดันโลหิตเพิ่มขึ้นได้ การดื่มกาแฟในปริมาณมาก จึงอาจทำให้ใจสั่น กระสับกระส่าย และความดันโลหิตเพิ่มขึ้นชั่วขณะ ดังนั้น หากมีภาวะความดันโลหิตสูงอยู่แล้ว และควบคุมอาการไม่ได้ ควรหลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟปริมาณมากในเวลาใกล้เคียงกัน โดยควรดื่มกาแฟเพียงวันละครั้ง หรือให้ห่างกันอย่างน้อย 4 ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำ เพราะฤทธิ์ของกาแฟจะส่งผลต่อความดันโลหิตได้นานถึง 1-3 ชั่วโมง นอกจากนี้ก็ไม่ควรดื่มกาแฟก่อนไปทำกิจกรรมหนักๆ เช่น ไปออกกำลังกาย ไปวิ่ง ไปยกน้ำหนัก เพราะจะยิ่งทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้นไปอีก ต้อหิน เพราะคาเฟอีนมีผลทำให้ความดันตาสูงได้เช่นกัน ดังนั้นผู้ป่วยโรคต้อหินที่จำเป็นต้องควบคุมความดันตาให้อยู่ในระดับดี ควรหลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟ ชา เครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน ซึ่งรวมไปถึงเครื่องดื่มชูกำลัง และน้ำอัดลม แต่ถ้าอยากดื่มก็ได้ ทว่าต้องจำกัดปริมาณคาเฟอีนให้ไม่เกิน 200 มิลลิกรัมต่อวัน ซึ่งกาแฟแก้วเดียวก็เกินแล้ว ดังนั้นเพื่อไม่ให้เสี่ยงอาการต้อหินหนักกว่าที่เป็นอยู่ งดไปเลยก็ดี โรคไขมันในเลือดสูง สารในกลุ่มไดเทอร์พีน ที่อยู่ในกาแฟส่งผลให้คอเลสเตอรอลโดยรวม LDL คอเลสเตอรอล และไตรกลีเซอไรด์เพิ่มขึ้นได้ ดังนั้นคนที่มีภาวะไขมันในเลือดสูงควรหลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟสด หรือกาแฟต้มที่ไม่ผ่านการกรอง เพราะฤทธิ์กาแฟอาจทำให้ร่างกายคุมระดับไขมันในเลือดได้ไม่ดี โรคกระดูกพรุน คาเฟอีนมีฤทธิ์เพิ่มการขับแคลเซียมออกจากร่างกาย ซึ่งอาจทำให้ความหนาแน่นของแร่ธาตุในกระดูกลดน้อยลง และแม้จะไม่ร้ายแรงจนทำให้กระดูกบางมาก เสี่ยงต่อการแตกหัก แต่ในคนที่เป็นโรคกระดูกพรุนค่อนข้างรุนแรง หรือได้รับแคลเซียมไม่เพียงพอ ก็ควรระวังโทษของกาแฟในข้อนี้ด้วย ภาวะวัยทอง ผู้สูงอายุควรงดดื่มกาแฟจะดีต่อสุขภาพมากกว่า เพราะฤทธิ์ของกาแฟทั้งกระตุ้นความดันโลหิต อาจกระตุ้นการเกิดไขมันเลวในร่างกาย ที่สำคัญยังเพิ่มการขับแคลเซียมของร่างกาย ซึ่งอาจทำให้เสี่ยงต่อภาวะกระดูกพรุนได้มากขึ้น โรคกระเพาะอาหารที่อาการรุนแรง เราอาจเคยได้ยินมาบ้างว่าไม่ควรดื่มกาแฟตอนท้องว่าง เพราะกาแฟอาจกัดกระเพาะอาหาร ทว่าในหลายงานวิจัยก็ไม่พบว่ากาแฟมีฤทธิ์ทำให้อาการปวดท้อง หรืออาการจากโรคทางเดินอาหารเพิ่มขึ้น แต่ในผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรง เช่น มีเลือดออกในกระเพาะอาหาร เป็นแผลในกระเพาะอาหาร แพทย์อาจสั่งงดการดื่มกาแฟเป็นรายๆไป เพื่อไม่ให้อาการที่เป็นอยู่แย่ลง ลำไส้แปรปรวน สำหรับผู้ที่มีอาการลำไส้แปรปรวน ควรหลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟเช่นกัน เพราะอาจทำให้รู้สึกปั่นป่วนในท้อง กาแฟอาจไปกระตุ้นอาการปวดท้องและอาการท้องเสียได้ โรคเบาหวาน กาแฟมีฤทธิ์กระตุ้นการหลั่งฮอร์โมน ที่ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเพิ่มสูงขึ้น ดังนั้น คนที่เป็นเบาหวานแบบที่ควบคุมไม่ได้ แนะนำว่าเลี่ยงการดื่มกาแฟจะดีกว่า แต่สำหรับคนที่ควบคุมน้ำตาลได้ดีมาตลอด แพทย์ก็ไม่ได้ห้าม เพียงแต่จะแนะนำว่าอย่าเติมน้ำตาลนมหรือครีมเยอะเกินไป รวมทั้งอย่าดื่มในปริมาณมากด้วย
เอาละค่ะ ทราบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่ามีวิตามินอาหาร รวมถึงยาอะไรบ้างที่ไม่ควรกินคู่กับกาแฟ เพราะฉะนั้นก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังกันให้มากยิ่งขึ้นนะคะ ช่วงนี้พักกันก่อนดีกว่า หลังจากนั้นในช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมไปติดตามข้อมูลดีๆ ที่เราได้รับจากหลักสูตรสุนทรียศาสตร์และศิลป์สำหรับผู้บริหารระดับสูง หรือ ATA รุ่นที่ 2 กันบ้าง สักครู่เดียวค่ะ
ขอบคุณค่ะแม่
ต้นก็ทำงานมานานแล้ว ต่อก็เรียนจบ แล้วก็มีงานทำแล้ว แม่ว่าเราลองดูดูบ้านใหม่สักหลัง ดีกว่าเช่าบ้านเขาอยู่อะดีไหมลูก
ธนาคารอาคารสงเคราะห์เราใส่ใจความสำคัญของการมีบ้าน เราจึงออกแบบสินเชื่อบ้าน รวมถึงให้คำแนะนำเพื่อตอบโจทย์ทุกความต้องการ ให้ความฝันในการมีบ้านของคนไทย ได้กลายเป็นจริง ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทำให้คนไทยมีบ้าน
คนสมัยนี้เขาออมด้วยการใช้ ใช้เพื่อหาเงิน
คุณย่าครับ
ใช้เพื่อคนอื่น
ผมจะชวนคุณย่าไปเที่ยวครับ ฮะ
แต่อย่าลืมว่าใช้เท่าไหร่ออมไว้ 10%
ออมเงินของคุณกับสลากออมสินพิเศษ 2 ปี ออมได้ทั้ง 2 รูปแบบทั้งดิจิทัลและใบสลาก ฝากตั้งแต่ 2 ธันวาคม 2566 ถึง 31 มกราคม 2567 ลุ้นรางวัลมูลค่ารวม 80 ล้านบาท ออมให้ได้ 10-30%เพื่อลดความเสี่ยงยากจน
เพราะแม่ฉันเคยพูดเอาไว้ เมื่อคนเราต้องการบางอย่างอย่างสิ้นหวังฟ้าจะส่งใครคนหนึ่งมา ฉันจะลองเชื่อใจคุณสักครั้ง
นี่แกขายลูกสาวฉัน เรื่องล้มแมตช์สินะ
อย่าผิดนัดจ่ายดอกเบี้ยจะดีกว่าคิมพีเอ็ม
ฉันต้องเหวี่ยงหมัดออกไปเพื่อให้ตัวเองรอด ฉันรู้สึกเหมือนจะตาย กลัวทุกครั้ง ทำอะไรของคุณ
ปลอบเธอไง ที่ฉันทำได้ตอนนี้
ฉันตัดสินใจแล้วค่ะ ฉันไม่คิดที่จะแพ้แมตช์ อีกแล้วล่ะค่ะ
สู้ฝันคืนสังเวียน ทุกวันจันทร์และวันอังคาร 21 นาฬิกาทาง True Asian Mall True Visions ช่อง 120 และ 239
ที่สุดความบันเทิงระดับโลกที่นี่ที่เดียว สมัครทางออนไลน์สแกน โทร 02 700 8000 กด 3 หรือที่ True Shop และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวค่ะ ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมารายการคนหลังข่าว ได้นำเสนอข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับศิลปะที่เราได้รับมาจากหลักสูตรสุนทรียศาสตร์และศิลป์สำหรับผู้บริหารระดับสูงหรือ ATA รุ่นที่ 2 ซึ่งทำให้เราได้รับองค์ความรู้ที่น่าสนใจเกี่ยวกับศิลปะมากมายทีเดียวนะคะณเวลานี้เนี่ยผู้เข้ารับการศึกษาสำเร็จการศึกษาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราจึงจะพาคุณผู้ชมไปติดตามภาพบรรยากาศของงานวันปัจฉิมนิเทศที่ผู้เข้ารับการศึกษามีโอกาสได้รับประกาศนียบัตรจากอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยด้วย ซึ่งถือว่าการเข้ารับการศึกษาในครั้งนี้เป็นไปตามเป้าหมายแกนหลักทั้งหมด 4 แกน และสามารถนำเอาสิ่งที่ได้มาประยุกต์และปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ลองไปติดตามภาพบรรยากาศและรายละเอียดต่างๆด้วยกันค่ะ
นายณัฐวัยภพ ธนพงษ์ภักดิ์ผู้อำนวยการหลักสูตรสุนทรียศาสตร์และศิลป์สำหรับผู้บริหารระดับสูงหรือ ATA รุ่นที่ 2 สรุปผลการศึกษาหลักสูตรที่ได้จัดศึกษาอบรมเป็นไปตามแนวทางและจุดประสงค์ซึ่งตั้งอยู่บนแกนทั้ง 4 คือ สนับสนุนส่งเสริมให้เกิดความรักและตระหนักรู้ในคุณค่าแห่งสุนทรียศาสตร์และศิลป์แก่ผู้บริหารในการนำไปปรับใช้เพื่อนำพาองค์กรพัฒนาสู่ความเจริญอย่างมีอารยะในระดับสากลเพื่อสร้างสุนทรียศาสตร์และศิลป์แก่ผู้บริหารให้เกิดความเข้าใจและเข้าถึงในรสนิยมไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตอย่างมีระดับและมีความสุขมีความคิดสร้างสรรค์อันเป็นแนวทางในการบริหารจัดการให้คุ้มค่าต่องบประมาณเพื่อให้เกิดการผนึกกำลังการเสนอแผนพัฒนายุทธศาสตร์การค้าการลงทุนเชิงศิลปวัฒนธรรมการท่องเที่ยวนำพาประเทศให้เป็นผู้นำทางเศรษฐกิจเป็นแหล่งเรียนรู้สามารถแข่งขันในเวทีโลกเพื่อเสริมสร้างเครือข่ายคุณภาพผนึกกำลังความรู้ในการใช้วางแผนเชิงกลยุทธ์เชื่อมโยงภาครัฐและเอกชนไทยให้เกิดการสร้างสรรค์นวัตกรรมเพื่อนำไปสู่สังคมแห่งการแบ่งปันเพื่อการพัฒนาองค์กรและประเทศที่ยั่งยืนสืบไป พร้อมสรุปการเรียนรู้หลักสูตรทั้งในห้องเรียนและดูงานนอกสถานที่ทั้งในและต่างประเทศ แม้เป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆ แต่ก็สามารถทำให้ผู้เข้ารับการอบรมได้รับความรู้และประสบการณ์ เพื่อนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเป็นรูปธรรม โดยผู้อบรมที่สามารถผ่านเกณฑ์สมควรได้รับใบประกาศนียบัตรมีจำนวนทั้งสิ้น 35 คน ขณะที่รองศาสตราจารย์ดร.ธนวัฒน์พลวิชัย อธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยกล่าวว่า ศิลปะมีทั้งศาสตร์และศิลป์ ทางมหาวิทยาลัยจึงได้ตั้งคณะศิลปะและการออกแบบขึ้น โดยส่วนตัวให้คำนิยามของศิลปะว่า คือสิ่งที่ทำให้เราแสดงธรรมชาติของตัวเองออกมา เช่น การมองภาพโมนาลิซาแต่ละคนก็จะมองด้วยความรู้สึกแตกต่างกัน ศิลปะที่เราเริ่มต้นคือ Art for Work เช่น การแต่งกายจากเดิมที่เราใส่สูทรองเท้าหนัง ปรับมาใส่รองเท้าผ้าใบสีขาว เพื่อให้นักศึกษาเข้าถึงเราได้ง่ายขึ้น เช่นเดียวกับหลักสูตรที่มีอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ประธานหลักสูตรช่วยออกแบบเพราะท่านเห็นว่าหลักสูตรนี้คือ Art for Gift ซึ่งมีโลโก้หลักสูตรคล้ายพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ที่ฝรั่งเศส สะท้อนความเป็นศิลปะชั้นสูง หลักสูตรนี้จึงนำเสนอเรื่องราวดีๆ และมีจำนวนผู้เข้าศึกษาอย่างเหมาะสม จึงขอแสดงความยินดีกับผู้สำเร็จการศึกษาทุกท่าน จากนั้นเป็นพิธีมอบใบประกาศนียบัตรให้กับผู้เข้ารับการศึกษาดีเด่นที่เข้าเรียนมากที่สุด ตามด้วยผู้ที่สำเร็จการศึกษาทั้งหมด และถ่ายภาพหมู่ร่วมกันเป็นที่ระลึกสำหรับหลักสูตรสุนทรียศาสตร์และศิลป์สำหรับผู้บริหารระดับสูง หรือ ATA เป็นหลักสูตรที่เกิดจากความร่วมมือของสมาคมสุนทรียศาสตร์และศิลป์กับมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเชื่อมโยงองค์ความรู้จากศักยภาพของสองสถาบัน มุ่งสร้างความเข้าใจเชิงลึกด้านสุนทรียศาสตร์และศิลป์ที่สร้างคุณค่าทางเศรษฐกิจและสังคม โดยมีผู้บริหารระดับสูงจากภาครัฐ เอกชน และนักวิชาการศึกษาเรียนรู้ร่วมกันเมื่อเร็วๆนี้หลักสูตรผู้นำพอเพียงเพื่อความมั่นคงรุ่นที่ 16 จัดศึกกอล์ฟการกุศลครั้งที่ 1 ชิงถ้วยรางวัลเกียรติยศจากนายสุทินคลังแสง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ส่งท้ายซีซั่นฤดูกาลปี 2023 ณ สนามฟลอราวิลกอล์ฟแอนด์คันทรีคลับ โดยมีทีมคลังสมองวปอ.เข้าร่วมลงการแข่งขันในครั้งนี้ พลเอกสุรสิทธิ์ถนัดทาง พลเอกดุษฎีรามสมภพ พลโทมนัสแถบทอง พลโทนพดลมังคลทน และมีผู้บริหารหลายๆองค์กร ทั้งข้าราชการและเอกชน เจ้าหน้าที่สถาบันและนักศึกษาศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันร่วมกิจกรรมลงการแข่งขัน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมสนับสนุนมูลนิธิคลังสมองวปอ.และสร้างสานสัมพันธ์ระหว่างบุคคลพร้อมทั้งต่อยอดสร้างกิจกรรมเพื่อสังคมสู่ความยั่งยืนต่อไป ปลายปีนี้หากใครยังไม่มีแผนเที่ยวที่ไหน อยากเชิญชวนไปสัมผัสสถานที่ประวัติศาสตร์ที่สำคัญของไทย ณ พระราชวังกรุงธนบุรี มูลนิธิอนุรักษ์โบราณสถานภายในพระราชวังเดิม ร่วมกับกองบัญชาการกองทัพเรือ เปิดพระราชวังเดิม พระราชวังหลวงแห่งกรุงธนบุรี ให้เข้าชมฟรี ตั้งแต่วันที่ 16-28 ธันวาคม 2566 รวม 13 วัน ณ โอกาสพิเศษเพื่อน้อมรำลึก พระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช วันปราบดาภิเษกเสด็จขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์แห่งกรุงธนบุรีศรีมหาสมุทรในวันที่ 28 ธันวาคมของทุกปี ปีนี้ครบ 256 ปี ไม่มีท่านไม่มีเรา ไม่มีเงาไม่มีแผ่นดินอยู่ทุกวันนี้ วันที่เปิดให้เข้าชมฟรี ตั้งแต่วันที่ 26-28 ธันวาคม 2566 เวลาการเปิดเข้าชม ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีทั้งนี้สามารถเข้าออกได้2ทาง ทางเข้าด้านหน้ากองบัญชาการกองทัพเรือ ประตูด้านข้างกำแพงวัดอรุณ สำหรับพระราชวังกรุงธนบุรี หรือพระราชวังเดิม เป็นพระราชวังหลวงในสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา บริเวณปากคลองบางกอกใหญ่ อันเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญ ด้วยมีป้อมปราการที่มั่นคง สามารถมองสังเกตการได้ในระยะไกล และอยู่ใกล้กับเส้นทางเดินเรือในสมัยนั้น ความสำคัญอีกประการคือ พระราชวังเดิมเป็นสถานที่พระราชสมภพของพระมหากษัตริย์ไทยหลายพระองค์ ทั้งพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว ภายในพระราชวังเดิมมีโบราณสถานที่สำคัญมากมาย ได้แก่ ท้องพระโรง พระที่นั่งขวาง พระตำหนักเก๋งคู่ พระตำหนักเก๋งพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช อาคารเรือนเขียว ศาลศรีสับลาวาน ป้อมวิชัยประสิทธิ์ ซึ่งเป็นป้อมปราการริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ปัจจุบันพระราชวังกรุงธนบุรี หรือพระราชวังเดิม คือที่ตั้งของกองบัญชาการกองทัพเรือ บริเวณนี้เป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญ ด้วยมีป้อมปราการที่มั่นคง สามารถมองสังเกตการได้ในระยะไกล และอยู่ใกล้กับเส้นทางเดินเรือในสมัยนั้น สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook มูลนิธิอนุรักษ์โบราณสถาน ในพระราชวังเดิม หรือโทร 02 475 4117 02 472 7291 ตามวันและเวลาราชการ
หลังจากที่สถานการณ์โควิด -19 คลี่คลายและภาวะเศรษฐกิจกลับมาฟื้นตัว ส่งผลทำให้ประชาชนส่วนใหญ่หันมาให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพเป็นอย่างมาก เพื่อให้ห่างไกลจากโรค และลดการพึ่งพาการใช้ยา เน้นการป้องกันมากกว่าการรักษา และนี่ก็คือเป้าหมายหลักสำคัญของการอบรม หลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัล หรือไฮด้าที่นำมาใช้อย่างต่อเนื่อง และมุ่งเน้นเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารด้านการดูแลสุขภาพแบบศาสตร์องค์รวมออกไปสู่สาธารณชน ในช่วงที่ผ่านมาหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัลหรือไฮด้าได้มีการเปิดการอบรมศาสตร์การดูแลสุขภาพแบบองค์รวมจำนวน 2 รุ่น มีผู้บริหารระดับสูงทั้งของหน่วยงานภาครัฐ เอกชน สื่อมวลชน ให้ความสนใจเข้าร่วมการอบรมกว่า 200 คน เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรม ได้นำความรู้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน และเพื่อส่งเสริมการดูแลสุขภาพแบบศาสตร์องค์รวมอย่างต่อเนื่อง ทางหลักสูตรเตรียมเปิดการอบรมไฮด้ารุ่นที่ 3สำหรับหลักสูตรไฮด้ารุ่นที่ 3 ได้เปิดรับสมัครแล้ว เป็นการเรียนรู้ศาสตร์การแพทย์แผนใหม่ โดยนำจุดเด่นของแต่ละศาสตร์มาประยุกต์เข้าไว้ด้วยกัน นั่นคือแพทย์แผนปัจจุบัน แพทย์แผนไทย แพทย์แผนจีน แพทย์ดุลยภาพบำบัด และแพทย์ตามแนวธรรมชาติบำบัด เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรม ได้มีความรู้ที่ทันสมัยในการดูแลสุขภาพ และสามารถนำองค์ความรู้นี้ไปดูแลสุขภาพตนเอง ครอบครัว และช่วยเหลือสังคมต่อไป
ข้อมูลข่าวสารสาระดีๆแบบนี้ติดตามกันได้เป็นประจำจากรายการคนหลังข่าวที่เรามีหลากหลายแพลตฟอร์มค่ะทั้งทาง Facebook YouTube Instagram และ TikTok ส่วนหน้าจอของ TNN ช่อง 16 ก็พบกันได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีวันนี้นัทและทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ